78 ครับ water footprint มีประโยชน์ต่อการจัดการทรัพยากรน้ำในเรื่องใดน้อยที่สุด เคครับ เรื่องของ water footprint เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนะ แต่ตรงนี้มีอธิบายไว้ในหนังสือเรียนสสวทเล่ม 6 นะ ตรงประเด็นที่เกี่ยวข้องการจัดการทรัพยากรน้ำจะมีการอธิบายเรื่องของ water footprint เอาไว้ด้วยครับ โดยสรุปเนี่ย water footprint ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นค่าที่บ่งชี้ครับว่า ในกิจกรรมต่างๆครับ ทั้งการบริโภคแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีการใช้น้ำไปในปริมาณที่เท่าไหร่ครับ รวมไปถึงมีการบอกด้วยครับว่ากิจกรรมต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีการปล่อยน้ำเสียออกมาเท่าไหร่นะ อันนี้นะครับคือโดยสรุปครับของ water footprint นะ เป็นค่าครับที่สามารถบอกเราได้ครับว่า ในกิจกรรมการบริโภคต่างๆ หรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันมีการใช้น้ำไปเท่าไหร่ มีการปล่อยน้ำเสียไปเท่าไหร่นะ ค่าตัวเลขตรงนี้ครับคือค่าของ water footprint ครับ ถ้าเกิดว่า water footprint สูงเนี่ยก็แสดงว่ามีการใช้น้ำเนี่ยไปมากครับ อย่างเช่น การผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีการบ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีค่า water footprint สูง ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมีการใช้น้ำเนี่ยในการผลิตไปมากนะโอเคนะครับ ภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ water footprint ทีนี้มาเช็คดูครับว่า เรื่องของ water footprint เนี่ยมีประโยชน์กับเรื่องไหนน้อยที่สุดครับโอเคครับมาดู choice แรก choice แรกบอกว่าการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางชีววิทยาและวิธีทางเคมีโอเคครับ water footprint เองเนี่ยก็มีการบอกใช่ไหมว่ามีการปล่อยน้ำเสียไปเท่าไหร่ เรื่องของการบำบัดน้ำเสียเนี่ยอาจจะพอมองว่าเกี่ยวข้องได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเปรียบเทียบกับ choice อื่นแล้วเป็นยังไงนะ choice หนึ่งเนี่ยครับในแง่ของการบำบัดน้ำเสียเนี่ยอาจจะเอาค่าของ water footprint มาดูด้วยก็ได้ครับ แต่เรามาดู choice อื่นครับ choice 2เขาบอกว่าการปลูกจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า อันนี้ตรงตัวเลยครับ การที่สามารถรับรู้ได้ครับว่าใช้น้ำไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีผลในการปลูกจิตสำนึกให้ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าได้นะ อันนี้ผลโดยตรงเลยครับ ต่อมาครับ choice 3บอกว่า การปรับปรุงการผลิตผลิตภัณฑ์ ให้มีการใช้น้ำอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เรื่องของ water footprint เนี่ยครับมันไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการผลิตสินค้าต่างๆ แน่นอนนะ เพราะว่าในการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยก็สามารถประเมินเป็นค่า water footprint ได้ครับว่าไอสินค้าตัวนี้มีการใช้น้ำเนี่ยไปมากเท่าไหร่นะ ถ้าเรารู้ตัวเลขครับก็สามารถทำให้เราพอมองเห็นภาพได้ว่าไอผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมันมีการใช้น้ำมากเกินความจำเป็นหรือเปล่าครับ มีการใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองเกินไปหรือเปล่า พอเห็นตัวเลขเนี่ยสามารถเอาไปประเมินได้จริงไหมถ้าเกิดว่ามีการใช้น้ำเนี่ยเกินความจำเป็นครับ ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองเนี่ยก็สามารถปรับปรุงรูปแบบการผลิตให้ใช้น้ำได้อย่างเหมาะสมจริง ๆ ครับ ไอ้แบบนี้เนี่ยถือว่าตีความนะครับเป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ คือไม่ใช้น้ำเนี่ยในปริมาณที่สิ้นเปลืองเกินไปครับ ใช้ในปริมาณที่มันสามารถเนี่ยเพียงพอสำหรับการผลิตสินค้าได้จริง ๆ ครับ อย่างนี้เนี่ยตีความว่าเป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังเกี่ยวข้องอยู่ครับ choice 3ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเรื่องของ water footprint เนี่ยค่าตัวเลขของมันก็คำนวณได้จากการผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมดังนั้นครับเราก็สามารถเอาค่าตัวเลขนี้เนี่ยไปคำนวณเพื่อปรับปรุงครับกระบวนการผลิตสินค้าได้เช่นกันครับมันให้ผลโดยตรงกันอยู่แล้วนะจริงไหมอันนี้ครับเรียกว่าเป็นผลโดยตรงอยู่ครับต่อมา choice 4ครับบอกว่าเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าในตลาดการค้าโลก เคครับตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการแข่งขันนะครับแข่งขันขายสินค้าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าประเมินครับดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยให้ประโยชน์กับผู้บริโภคได้มากกว่าจริงไหมอันนี้ครับเรื่องของการแข่งขันเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าไอ้สำหรับ choice 4เนี่ยในหนังสือสสวทครับได้มีการกล่าวถึงจุดนี้ไว้ด้วยครับเข้าใจว่าคำว่าแข่งขันในตลาดการค้าโลกเนี่ยเป็นการสื่อครับว่าตลาดการค้าโลกเนี่ยเขาให้เครดิตสินค้าที่มีค่า water footprint ต่ำๆเอาไว้ด้วยครับอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายที่ส่งเสริมนะว่าให้มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกกันมากขึ้นครับดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ water footprint ต่ำๆเนี่ยครับก็น่าจะมีเครดิตเนี่ยในการแข่งขันที่ดีกว่าครับอาจจะประเมินในลักษณะอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยใส่ไว้ในหนังสือสสวทด้วยนะการมีค่า water footprint เนี่ยครับที่ต่ำๆเนี่ยหมายความว่าใช้น้ำได้อย่างเหมาะสมครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ครับทำให้คนทั่วไปในตลาดการค้าโลกเนี่ยอยากสนับสนุนสินค้าตรงนั้นเป็นพิเศษครับโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงเหมือนกันนะ พอเข้าใจนะครับการแข่งขันในตลาดการค้าโลกเนี่ยเขาอาจจะเอาค่า water footprint ครับเป็นตัวหนึ่งในการประเมินครับว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าซื้อหรือเปล่านะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมาเนี่ยครับอย่างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อาจจะได้เครดิตกว่าสินค้าตัวอื่นนะอาจจะประเมินในลักษณะแบบนี้ได้นะครับดังนั้นข้อ4เนี่ยก็เลยเรียกว่าให้ผลโดยตรงอยู่ครับที่ water footprint นะครับมันให้ผลเนี่ยโดยตรงกับการแข่งขันได้นะก็เพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีการติดฉลากค่า water footprint เอาไว้ด้วยครับเป็นการบ่งบอกเลยครับว่าสินค้าตรงนี้มีการใช้น้ำเนี่ยไปในปริมาณที่มากเท่าไหร่นะบางทีครับการที่เป็นสินค้าเนี่ยที่สร้างขึ้นมาครับอย่างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดขายทางการตลาดอย่างหนึ่งได้นะครับโอเคนะดังนั้นครับ choice 4เนี่ยก็ถือว่าให้ผลที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องมากพอสมควรครับ จากตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันจะมี choice หนึ่งครับที่แตกต่างจากพวกเลยครับก็คือ choice 1ครับ choice 1ที่ว่าถึงเรื่องการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางชีววิทยาและวิธีทางเคมีเนี่ยอันนี้มาดูต่างจากพวกครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องเนี่ยกับ water footprint ค่อนข้างจะน้อยครับเรามาดูนะครับว่าที่มาเนี่ยของค่า water footprint มันคำนวณได้จากอะไรครับ water footprint เนี่ยคำนวณได้นะหลักๆก็คือจากการผลิตใช่ไหมการผลิตสินค้าครับผลิตสินค้านะ แล้วก็เรื่องของการบริโภคครับบริโภคทั่วไปครับ อันนี้เนี่ยครับเป็นตัวที่ใช้ในการคำนวณออกมาเป็นค่า water footprint ได้ครับ แต่ถามว่าไอ้เรื่องของการบำบัดน้ำเสียตรงนี้ครับ ไอ้ที่มาของน้ำเสียเนี่ยบางทีครับมันไม่ได้มาจากเรื่องของการผลิตสินค้าแล้วก็การบริโภคนะ บางทีครับน้ำเนี่ยมันเสียจากเรื่องเหตุการณ์โดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ อย่างเช่น อาจจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปอยู่ในแหล่งน้ำครับ แล้วทำให้น้ำเนี่ยระบบนิเวศมันเสียครับ พอระบบนิเวศเสียเนี่ยอาจจะทำให้คุณภาพของน้ำเสียไปด้วยครับ ไอ้แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าแล้วก็การบริโภคเลยนะครับ เห็นไหมอย่างนี้มันไม่สามารถวัดออกมาเป็นค่า water footprint ได้นะ หลักๆนะครับ การดูว่าน้ำมันเสียหรือเปล่าในกรณีแบบนี้เนี่ยอาจจะวัดได้ด้วยค่า DO ใช่ไหมแล้วค่อยแก้ไขครับด้วยวิธีทางชีววิทยาหรือว่าวิธีทางเคมีครับ ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยเข้าไปบัดบดระบบนิเวศครับ อาจจะหากระบวนการทางชีววิทยาเนี่ยเข้าไปแก้ไขก็ได้ครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเราจะเห็นนะครับว่ากระบวนการแบบนี้เนี่ยทั้งสาเหตุของน้ำเสียแล้วก็วิธีแก้เนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่วัดด้วยค่า water footprint เนี่ยนะ water footprint เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนครับ คนที่ไปผลิตสินค้าแล้วคนที่บริโภคน้ำครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของค่า water footprint ได้ แต่การที่มันน้ำเสียโดยธรรมชาติเนี่ยครับไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ได้เอามาคำนวณในส่วนของ water footprint นะ รวมไปถึงการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาครับด้วยกระบวนการผลิตสินค้า หรือว่าการบริโภคน้ำที่น้อยลงครับ อาจจะแก้ปัญหาเนี่ยให้ตรงจุดครับว่าปัญหาเกิดจากอะไร แล้วควรใช้วิธีทางแบบไหนนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตสินค้าเลยนะโอเคไหมครับ เราสามารถมองในแง่นี้ได้ครับสำหรับ choice 1นะ แต่ choice อื่นเนี่ยมันบีบให้เรามองครับในแง่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการผลิตสินค้าแล้วการบริโภคโดยตรงครับ อย่างเช่น choice 2ครับ choice 2บอกว่าอะไรครับ choice 2พูดถึงเรื่องการปลูกจิตสำนึกครับ การปลูกจิตสำนึกเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องเรื่องการบริโภคของเราโดยตรงเลยครับ เช่นถ้าเกิดว่าเรารับรู้ครับว่าในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีการบริโภคน้ำมากเกินไปครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะ มีการใช้น้ำมากเกินไปเนี่ย พอรับรู้ได้มันก็สามารถเกิดจิตสำนึกขึ้นมานะครับว่าเรามีการใช้น้ำเนี่ยมากเกินไปจริง ๆ ครับ ควรจะปรับปรุงวิธีการใช้น้ำของเรานะ เห็นไหมอันนี้ครับมันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับกับเรื่องของการบริโภคครับ เรื่องการปลูกจิตสำนึกนะ แล้วก็ choice 3กับ4ก็แน่นอนครับ3กับ4เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านะครับ อันนี้มันก็เกี่ยวข้องครับกับเรื่องของการผลิตสินค้าตรงนี้โดยตรงครับเห็นไหมใน choice เนี่ยครับมันสามารถโยงถึงกันได้โดยตรงนะ choice 3พูดถึงการผลิตใช่ไหม choice 4พูดถึงสินค้าครับสองประเด็นนี้มันเกี่ยวข้องครับกับเรื่องของการผลิตสินค้าโดยตรงโอเคนะครับวิเคราะห์แบบนี้นะ ให้รู้ก่อนครับว่า water footprint เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตสินค้าแล้วก็การบริโภคน้ำครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยกับทั้ง choice 2 choice 3 choice 4ครับมันมี keyword ของมันอยู่นะ แต่ choice 1เนี่ยมันไม่ได้มี keyword โดยตรงครับที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าแล้วก็การบริโภคครับ มันมีกรณีสามารถเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ แล้วก็แก้ไขครับด้วยวิธีทางธรรมชาตินะครับ อาจจะน้ำเสียเนี่ยโดยที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลยนะกับเรื่องของการผลิตสินค้า แล้วก็การบริโภคน้ำของคนครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของค่า water footprint เลยครับ water footprint เนี่ยมันเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการผลิตสินค้าแล้วการบริโภคของคนครับ โอเคนะครับ choice 1นะมันมองในแง่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ water footprint ได้ครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 นะ เวลาที่ต้องแยกเนี่ยครับตัวไหนที่มันไม่เข้าพวกเนี่ยเราใช้วิธีนะครับมองหาตัว keyword เนี่ยที่อยู่ใน choice ครับว่าแต่ละ choice เนี่ยครับ choice ไหนบ้างที่มันมี keyword ที่มันสัมพันธ์โดยตรงนะกับสิ่งที่โจทย์ให้มาครับโจทย์ให้ water footprint มาครับซึ่ง water footprint เนี่ยมันก็สามารถสื่อถึงเรื่องของการผลิตสินค้าแล้วการบริโภคได้ครับไอ้2ตัวเนี้ครับมันมีความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ยกับ keyword ที่อยู่ใน choice 2 3 4ครับโอเคไหมแต่ choice 1เนี่ยครับยังดูไม่ค่อยมีความสัมพันธ์โดยตรงเท่าไหร่ก็เลยให้ choice 1เนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์เนี่ยครับน้อยที่สุดนะโอเคนะครับหลักการวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้นะ